รถยนต์ฮุนไดของคุณนะครับ ปกติแล้วเป็นรถที่เดินทางท่องเที่ยวทั้งครอบครัวเนี่ยนะครับ เป็นอย่างดีเลยนะฮะสะดวกสบาย แอร์เย็นตามสเปคของมันนะครับ แต่พอใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะครับ แสนกิโลเมตรหรือหลายๆปีเนี่ยความเย็นของเครื่องปรับอากาศก็เริ่มจะลดลงนะครับ มันไม่เหมือนเดิม ปกติรถฮุนไดจะมีตู้แอร์อยู่สองตู้ ด้านหน้าและด้านหลังที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ คำแนะนำนะครับพอผ่านไปหลาย ๆ ปีนะครับ ก็ควรจะล้างตู้แอร์ สักหน่อย เพื่อให้สิ่งสกปรกที่อยู่ในตู้แอร์ทั้งสองตู้ได้รับการทำความสะอาดออกมานะครับ ที่จะให้ระบบปรับอากาศทำงานได้อย่างเต็มที่ ยิ่งตอนนี้นะครับ ปัญหาเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันไม่ใช่แค่ พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ มันยัง พี เอ็ม ที่มีขนาดใหญ่กว่านั้นเช่น พี เอ็ม สิบ ตัวนี้ก็เป็นฝุ่นละอองนะครับ จากการก่อสร้างหรืออะไรต่างๆ อยากให้รถของคุณนะครับ ระบบปรับอากาศของคุณกรองฝุ่นต่างๆ เหล่านี้นะครับ และทำความสดชื่นให้คุณในขณะเดินทางคำแนะนำเราควรจะล้างแอร์ ล้างตู้แอร์ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นเครื่องมือนะครับ ที่เราใช้ ล้างตู้แอร์นะครับ แบบไม่ต้องถอดตู้ออกมา ก็คือใช้เครื่องของ Eco Air Thailand นะครับ ที่ก็ร่วมมือกับทาง Friendly Auto Service นะครับ ในการดูแลระบบเครื่องปรับอากาศของรถยนต์ของคุณนะครับ วิธีการใช้งานก็เพียงแค่ใช้เครื่องตัวนี้นะครับ อย่างอย่างตู้หลังก็คือเปิดเปิดฝาออกนะครับ แล้วก็ใช้ระบบน้ำนะครับ ล้างสี่ขั้นตอน มีทั้งน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็มีการไล่ด้วยน้ำยาทำความสะอาดต่างๆ แล้วก็มีการอบโอโซนให้กับตัวรถของคุณนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับทาง Friendly Auto Service ก็ให้บริการอยู่ แล้วก็ทำมาโดยตลอดระยะเวลาหนึ่งปีก็มีลูกค้ามาใช้งานค่อนข้างจะเยอะ รีบทำความสะอาดตู้แอร์ของท่านตั้งแต่วันนี้นะครับ โดยการให้เราบริการโดยการใช้เครื่องเครื่องมือของเราเครื่องล้างแอร์แบบไม่ต้องถอดตู้นะครับ จะมั่นใจว่ารถของคุณนะครับ เครื่องปรับอากาศก็จะไม่ต้องทำงานหนักทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ให้ความเย็นสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารทุกคนนะครับ บริการของเราตอนนี้ก็คือต่อตู้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท นะครับสองตู้ก็ตกประมาณ สามพันหกร้อย เท่านั้นเองนะครับ ล้างแอร์หนึ่งครั้งนะคุณอยู่ได้เป็นปี ลองใช้บริการของ Friendly Auto Service โดยเฉพาะเครื่องล้างแอร์ดูนะครับ แล้วคุณจะพบว่าจะสะดวกสบายและมีความปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิมครับ